วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Inky's Sleep เป็นเรื่องราวของเจ้าแมวดำตัวนี้ที่กำลังจะหลับลงนะฮะเขาบอกว่าเจ้าแมวตัวนี้หลังจากทำภารกิจทั้งวันของแมวมาแล้วนะฮะเขาก็กลับมานอนที่เบาะตรงนี้แต่ว่าคราวนี้นั้นเขานอนแล้วตื่นขึ้นมากลับพบว่าตัวเองอยู่ที่อื่นนะครับเป็นที่ที่ค่อนข้างมืดมิดไม่คุ้นตาเลยซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่านั่นคือความฝันหรือความจริงที่เขาได้เจอนะฮะเรื่องราวของเจ้าแมวดำตัวนี้เจ้าอิงกี้นะครับจะเจอกับอะไรบ้าง มาลองเล่นดูฮะ เป็น horror game หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นเกมสั้นๆนะครับเป็นเกมที่ไม่ได้ยาวมาก อาจจะมีการแก้ puzzle เจ้าอิงกี้กำลังจะหลับตาปิดอยู่ใช่ไหม อ่ากดปุ่มล่าง อ๋อซูมเข้าไป เฮ้ยผมเท่มากเลยอิงกี้ โอ้ดำดิ่งลงไป ในห้วงแห่งความมืด ที่ที่เขาไปคือที่ไหนโอ้โหบรรยากาศ เออที่นี่มาที่ไหนเนี่ย อ่าไม่คุ้นเลย เออเป็นห้องสี่เหลี่ยมที่ ไม่มีทางออก อิงกี้ ตั้งสติก่อน นึกให้ได้ว่าตัวเองฝันหรือว่านี่คือความจริง เอ๊กดอะไรไม่ได้เลยฮะเดินได้อย่างเดียว เราจะออกไปยังไง กำแพงก็เป็นกำแพงจริงๆที่ทะลุไปไม่ได้ เออ ตึกถล่มเหรอ กำแพงสั่น เออ มีทางเปิดขึ้นมา เออควรจะไปดีไหม ไม่ไปก็ต้องไปแหละ ไม่งั้นออกไม่ได้ นี่คือความรู้สึกของอิงกี้ตอนนี้ทุกอย่างมันน่ากลัวไปหมดมนุษย์อยู่ไหนมนุษย์ หรือว่าเป็นแมวจรไม่มีคนเลี้ยง แต่มีที่นอนนะ น่าจะมีคนเลี้ยง ไปเรื่อยๆใครมาขุดทางเอาไว้ โอ้มีการแบบหันไปดู โอ้ยน่ารักมากอิงกี้ ชื่อเท่นะแต่หางเหมือนจะมี มีหักหน่อยๆนะฮะหางไม่ได้ตรงทีเดียว โอเคมีกรงเหล็กเอ้ยมุดได้ไหมเนี่ย โอ้ อ๋อโอเค ทำไงดีอิงกี้คิดเร็วกระโดดได้นะตรงนั้นน่ะ แมวเป็นของเหลวอยู่แล้ว รอดได้ทุกอย่าง อืมแต่ทางข้างหน้ามันไม่น่าไปเลย มันจะมีอะไรรออยู่นู้นไหม แมวก็กลัวเป็นนะ เออ กอซิลล่าเหรอ หรือว่าหนูยักษ์ ตัวอะไรน่ะ เออ คิงคอง เหมือนปีศาจเลย เจ้าแมวเห็นอะไรเห็นตัวอะไร เป็นตัวในความคิดหรือเปล่า อืม แล้วทางไปก็มืดลง ต้องไปไหมเนี่ยทางนี้ หรือแค่มาดูเฉยๆ อิงกี้กลัวฮะ อิงกี้กลับได้ไหม เอาอิงกี้กลับได้ด้วย เอ่อ อิงกี้ต้องไปต่อหรือว่าอิงกี้ต้องกลับ เอ่อ เอ่อ ไม่น่าจะไปได้ใช่ไหม เมาส์ใช้ไม่ได้นะฮะ เดินอย่างเดียว อิงกี้กลับครับ ถ้าเดินน่ารักมากเลยอะมาเลี้ยงได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่อิงกี้ เกาะไว้ เกาะ เกาะ เกาะข้างๆไว้ นี่มันคือความฝันหรือความจริง เฮ้ย มาที่ห้อง มีไหมพรมอยู่ โอ้ยดีนะที่ลงมาได้ โอเคครับ ไหมพรมตรงนั้นจะหยิบยังไง หยิบได้ไหม กระโดดไม่ได้อะ เออต้องไปเหรอ อ่ะไปไปไป ทะลุมาอีกห้องหนึ่ง มีหน้าต่าง มันต้องมีใครมาแน่เลย ผีเสื้อ หนอน แล้วก็ตัวอะไร เหมือนเป็นรังนก ไปไปไป นี่คือความฝันใช่ไหม มีกระดาษลงมาให้เลือก เออหนึ่งสองสามเลือกอันไหนดี เลือก เอ่อ อันที่สี่แล้วกัน กระโดดเก็บมาอือเก็บมา อิงกี้ อีกทีหนึ่ง อืม ไม่ได้อ่ะ เปลี่ยนอัน อันนี้ อันที่สอง อือฮึอ้าว อันนี้หลบ เอ๊ะ ดึงไม่ได้อ่ะ <laughs> เออ ทำไงเนี่ย เอ๊ะ อ๋อ หรือว่ามันเป็นอันนี้ ไม่ได้ดึงลงมา มันเป็น puzzle หรือเปล่า ต้องดึงตามลำดับ เอ้ย เดี๋ยวนะ แสดงว่ามันต้องมีอะไร อ๋อ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวนะ <laughs> มันคือพัฒนาการของผีเสื้อ เริ่มจากอันนี้ มาอันนี้ แล้วกลายเป็นหนอน แล้วกลายเป็นผีเสื้อ สี่สามสองหนึ่งเหรอ ใช่ไหม สี่สามสองหนึ่ง สี่ ถูกไหม ไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> มันต้องเริ่มจาก อ๋อ เริ่มจากผี <laughs> ผมนี่ก็นะ มันต้องเริ่มจากหนอนก่อนใช่ไหม หนอน สอง สอง สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ <laughs> นึกว่าแบบเป็นอันนี้เลยเป็นดักแด้เลยไม่ใช่ ต้องหนอนก่อน อ่า เป็นหนอนเป็นดักแด้แล้วก็ออกมาเป็นผีเสื้อ สอง สี่ สาม หนึ่ง เออ นั่นแหละ อะไรเปิด ตู้เปิด ออกประตูเปิดอีกด้านหนึ่ง โอ้โห มีหน้ายิ้มด้วยเมื่อกี้ เอส ซี พี มาเลย เอาล่ะ จะเจอไหม หน้ายิ้ม หายไป เฮ อิงกี้หันไปดูด้วย อิงกี้ดูที่หน้าต่างด้วย โอ้ detail ดีมาก อะไรอิงกี้โอ้ ห้องสั่นอีกแล้วรีบเดินไปอิงกี้รีบเดินไป ไหมพรม เออ ไหมพรม เออเล่นได้ไหมตอนนี้เฮ้ย นายขยับได้ด้วยเหรอ อะอะไรเนี่ย ต้องตามไป ตามไหมพรมไป ไหมพรมไหมพรมไปไหนเอาประตูปิดฮะด้านซ้าย ไหมพรมกลับมานี่ก่อนมาเล่นด้วยกันก่อน กลับมานี่ก่อน ไหมพรมจะไปไหนเอ้ยกล่อง กับดักเหรอ เรารู้นะ เอา เออ เข้าไปแล้วออกมาเป็นอะไร กล่องกินไหมพรมเจ้ากล่อง นายกินไหมพรมไปทำไม เออเราจะโดนกินไหมเนี่ยอ่ะเข้าไป เรียบร้อยฮะ โอ้โหกล่อง มีทางเดินไปเรื่อยๆอยู่ในกล่อง ตกลงไปข้างล่างเออโอ้ อิงกี้นี่กระโดดเก่งมากเลยนะ ตกมาตั้งสูงยังรอดได้ อ๋อ อ๋อมีสัญลักษณ์อยู่สัญลักษณ์เหมือนกันโผล่มาด้านนี้ อันนี้กากบาท ล่วงจากกากบาทตกมาที่เดิมฮะ ต้องกระโดด อืมกระโดดข้ามโอเค อันนี้เครื่องหมายไม่เท่ากับ เครื่องหมายไม่เท่ากับ มันคือที่เดิมต้องไปอันนี้ หรือว่ากระโดดข้าม สามเหลี่ยมก่อน สามเหลี่ยมกากบาท ไม่เท่ากับเฮ้ เอาที่เดิมนี่กระโดดข้ามอืม อันนี้ W W อันนี้ไม่เท่ากับ ถ้าอันนี้ก็กลับทางเดิม ใช่เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิม เปิดปุ่มตรงนี้ มีอีกกล่องหนึ่งฮะ ไม่เท่ากับ แล้วก็กระโดดลงมา กระโดดข้ามอันนี้ อ่าแล้วกระโดดข้ามอันนี้ด้วย W มีอีกไหมมีอันนี้อันนี้เรากระโดดมาแล้วไปอีก ออกไปทางนี้ อ้าว ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ตกลงมาในกล่องอีกกล่องหนึ่งยังไม่หมด นี่มันความฝันอะไรกันเนี่ย ทางตันไม่ใช่อีกกล่องหนึ่งอีก กล่องเยอะจริง เฮ้ย บ้านหรือเปล่า บ้านเราหรือเปล่า โอ้โห สามเหลี่ยม <laughs> puzzle อีกแล้ว ห้าไปสี่แต่ว่ากากบาทห้าทิ้งไว้ เอ่อแล้วกล่องปิดอยู่ อันนี้คือสองต้นไม้หนึ่งต้นไม้ เราต้องทำอะไร มีต้นไม้อันนี้ปิดอยู่ต้นไม้เลื่อนได้เหรอ เขาไปอยู่ข้างในได้ แล้ว เออ เออ แล้วอันแรกชี้มาที่เลขห้าโดนกากบาทไป คืออะไรเนี่ย สามเหลี่ยมเนี่ยแทนต้นไม้แน่นอนโอ้ โอ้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 เดี๋ยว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 กำลังจะแก้ puzzle แอบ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 อิงกี้แอบ อืม what เฮ้ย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  โอ้โห เมื่อกี้สะดุ้งเลยขนลุกโอ้โหมีตาด้วย นี่น่าจะเป็นความฝันของเจ้าแมว ฝันนี่น่ากลัวมาก เดี๋ยวนะ คือเรายังต้องแก้ puzzle ใช่ไหม อิงกี้ออกมา โอเค แอบในต้นไม้ได้กากบาทที่ห้าคืออะไรเนี่ย สามเหลี่ยมคือต้นไม้ ต้นไม้ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนะลองกระโดดดูก่อน อืม สี่ โอ้เอ้า เฮ้ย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 ไหมพรมไหมพรม ไหมพรม เสียงเปิด เปิดอะไร กล่องเปิด อ้าว ไม่เกี่ยวเหรอ อ๋อ <laughs> เราก็ยืนคิดตั้งนาน ยังไม่หมดฮะกล่อง ลงมาเป็นสามเหลี่ยมกับหัว ตัว Z โอเคอันนี้ลงไป สามเหลี่ยมกับหัวคืออันเดิมอันนี้ทางใหม่ เป็นตะขอประตูปิดอยู่โอเคต้องเปิดก่อน กระโดดข้าม อืม อันนี้เป็นตะขออีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็น สวิตช์เปิดโอ้แต่เปิดแล้วอันนี้จะปิดเอาละงานยากกว่าเดิมแล้วต้องไปหยิบอะไรมาฮะ เจ้าไหมพรมเดี๋ยวสิ นายมานี่ก่อน นายจะไปไหน อ่ะทางนี้ เฮ้ยกลับมาทางเดิม แย่แล้ว ยังอยู่ยังอยู่ โอเค จะไปถึงไหนเนี่ย โอ้ยตามไม่ทันน่ะ จะหยิบยังไงทำไงดีเนี่ย ถ้ามาทางนี้ ก็เป็นทาง puzzle เราต้องหลอกล่อให้ไหมพรมมาทางนี้ให้ได้ใช่ไหม ไล่ไปก่อนนะฮะ ลงมาปุ๊บ อยู่ด้านนี้ ไม่ได้ อ๋อเราต้องไม่ตกลงมา เราต้องไม่ตกลงมา อ่ะให้เขาลงไปปุ๊บเรามาทางนี้ เขาจะอยู่ข้างบนของสามเหลี่ยมกลับหัว แล้วก็ข้ามมา ถูกไหมอันนี้ ไม่ใช่ลงไปข้างล่าง นี่ไงโอ้โอเคไล่ไปด้านนู้น อ่ะช่วยหน่อยสมัยพรมขอบคุณมาก ขอบใจมากเอาละ เราไปกันต่อ อ่าทางไหนทางนี้ ลงข้างล่าง แล้วก็ไปด้านนี้ จำไม่ได้ฮะ ไปมั่วๆดูก่อน อันนี้ใช่ไหม อันนี้คือที่เขามาเมื่อกี้ อย่างนั้นก็ข้ามไป อันนี้เปิดไหมอ่าอันนี้เปิดแล้วเหยียบอันนี้ อันนี้ก็เปิดโอเค ถ้าออกปุ๊บ ก็ยังไม่หล่นลงมานะ ลงมาที่สามเหลี่ยม อ่าอันนี้ แล้วก็ข้ามไปอันนี้ ออกไป อ่ากล่องใหญ่ ยังไปต่ออีกฮะ เจ้าอิงกี้ยังเดินทางต่อ แม้ว่าตัวเขานั้นจะไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เดินไปเดินไป เสียงอะไร โอ้ อ่าทางระบายน้ำ มีไฟมืดๆส่องสว่างตามทางไปเรื่อยๆ มันทางระบายน้ำฮะตรงนี้ อาจจะเจอเต่านินจา ตาสว่างมากเลยอิงกี้ โอ้โห อ่า เราเราเดินกลับทางซ้ายถูกแล้วใช่ไหมใช่ใช่ใช่ถูกแล้วมือเขายาวมากเลย อิงกี้รีบเดินอิงกี้รีบเดิน อ่าอิงกี้กลับไปในกล่องก่อนเลย อะกล่องหายแย่แล้ว เออ เออทำไงดีอิงกี้คิดแล้ว อิงกี้กระโดดมาด้านนี้ได้ไหม อิงกี้ ไม่นะ อย่าทำอะไรอิงกี้นะ เออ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 ไม่ไม่ เออ เจ้าตัวนี้เหรอที่เราเห็น เอ้ยเฮ้ยเหมือนมีเหมือนมีใครมาช่วย เออ เจ้าปีศาจ กำลังคลานมา โดนดึงไป ใครมาช่วยเรา ใครมาช่วยอิงกี้ อืม เหมือนเป็นมือของมนุษย์หมาป่า ไม่ได้ทำร้ายอิงกี้ใช่ไหมอ่ะอิงกี้ยังอยู่ อือฮึ เฮ้ย มนุษย์เหรอ ไอ้ตัวอะไรอะแต่เขามาช่วยเรา อ้าว เดโมนะฮะ <laughs> ทิ้งปริศนาเอาไว้ว่าเขาคือใคร เจ้าแมวดำนะฮะผจญภัยอยู่ในความฝันหรือว่าความจริงเรายังไม่รู้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ